นี่ครับ มานอนนวดอยู่นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็ขับรถจากบันดาเรแล้วก็มาเที่ยวเมือง Pyin Oo Lwin หลังจากที่โอ้โหไปเที่ยวมาทั้งวันเลยวันนี้ไปน้ำตกไปเดินน้ำตกขึ้นเขาลงห้วยนะครับ บุกป่าฝ่าดงป่าน้ำตกก็เกิดอาการเมื่อย เมื่อมาพักที่โรงแรม เก้าสิบเก้า นะครับ คืนหนึ่งก็ไม่แพงมากนะครับ คืนสามห้องเนี่ยประมาณแสนหกนะ แสนหกก็คือพันหกนั่นเอง สามห้องเปิดสามห้อง แล้วเมื่อมองจากหน้าต่างโรงแรมลงไปเนี่ยก็เห็นตรงข้ามกับโรงแรมเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีเอ่อโรงแรม เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ มันก็จะมีร้าน barber อยู่ ก็มองเข้าไปโอ้เห็นพนักงานทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่งกันอยู่เต็มหน้าร้านเลย แล้วก็คุณหมอวินยูก็อยากตัดผมนะครับ ส่วนผมก็อ่ะไปเป็นหมอไปเป็นเพื่อนคุณหมอวินยู ก็เอ่อเข้าไปเขาเห็นพนักงานถามว่าเขาทำอะไรเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นสปา มันมีการนวดตัว นวดเท้า นวดหัว นวดแขน นวดไหล่ เอาเป็นว่าเป็นการนวดนะครับ ก็มีพนักงานเอ่อทั้งชายทั้งหญิงนะครับ เขาบอกว่าเอ่อชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยนวดนะคอร์สหนึ่งเนี่ยชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเอ่อเท่าไหร่ละ หมื่นแปด หมื่นแปดก็คือ ร้อยแปดสิบบาทท่านผู้ชม หมื่นแปด ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็โอ้โหงั้นก็เอาเลยนะครับ ก็อยากจะมีประสบการณ์เนี่ยเอาเป็นว่าตั้งแต่เกิดมาอยู่เมืองไทยก็ไม่เคยนวดหรอกครับ แต่ว่ามาที่นี่เนี่ยโอ้เขานวดดีมากเลยเนี่ยน้องเขาก็แบบฝึกกันมามือไม้เข้มแข็งแรงเลยทีเดียวเนี่ยก็ฝึกมือหนึ่งผมก็ถือกล้องขึ้นมาถ่ายด้วยขออนุญาตเขาแล้วนะครับเพราะพี่ขอถ่ายเอาไปฝากคนไทยหน่อยนะครับ แล้วก็นะเขาก็เอาอีกคนหนึ่งนวดมืออีกคนหนึ่งนวดเท้า <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้จะร้องโอ๊ยที่เท้าหรือที่มือดี เพราะว่ามันปวดเมื่อยมันก็เออดีมากเลยท่านผู้ชม ก็เนี่ยแหละครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละครับ ก็เอาเป็นว่าแล้วก็ได้อุดหนุนน้องๆเขาด้วยครับ ร้อยแปดสิบบาท ท่านผู้ชมก็เลยให้เขาไป สองหมื่น ละครับ สองหมื่น ก็คือ สองร้อย ไปไปนวดด้วยกันนะครับ เริ่มต้นเขาก็จะเริ่มนวดที่เท้าก่อนละครับท่านผู้ชมก็นี่ครับโอ้โหพนักงานเขาก็แข็งแรงแข็งขันเลยทีเดียว หน้าตาแต่ละคนก็รูปหล่อนะครับ ที่เมืองบันดาเลเนี่ยผมสังเกตนะครับ ก็จะมีสปาเนี่ยเยอะมาก สปาอันนี้มันไม่มีบริการทางเพศนะครับ ก็เป็นสปาอย่างเดียว มีพนักงานนวดทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็มีการตัดผมด้วยนะครับเนี่ยส่วนสปาที่มันดาเลนั้นก็จะมีบริการทางเพศ ผมก็สังเกตโอ้มีแต่คนหน้าตาดีๆ แข็งแรงนะเนี่ยเขาก็นวดอย่างแข็งแรงแข็งขันนะครับ แล้วเท่าที่สังเกตท่านผู้ชมก็ แขกน้อย <chuckles> แขกน้อยนะ นี่เอาเป็นว่าตั้งแต่คือผมมองยืนจากโรงแรมตั้งแต่หัวค่ำหลังจากที่ไปกินอาหารที่ เอ่อ night market มาเนี่ยนะครับ ก็มองมองโอ้ ไม่มีแขกเลย เราเดินเข้ามาพนักงานเนี่ย ชายประมาณ สิบ คน หญิงประมาณ สิบ คน เกือบ ยี่สิบ คนเนี่ย ไม่มีแขกเลย แล้วก็บอก เออ คุณชวนคุณหมอวินยูว่า ไป เราไปเที่ยวสปากัน ไปตัดผมกันด้วยนะครับ เอ่อ คุณหมอตัดผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ถามคุณหมอว่าราคาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเนี่ยผมนวดเท้านวดตัวเนี่ย จะนวดแค่เท้าก็ได้นะครับ ก็แค่หมื่น หมื่นร้อยบาทนะ ถ้านวดทั้งตัวเนี่ย ร้อยแปดสิบ อ่ะ พูดอย่างนั้นง่ายๆนะ ก็คือตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนที่พม่าเนี่ยนะครับ ก็คือหมื่นจาร์ดก็เท่ากับร้อยบาทนะครับ ก็จำง่ายๆ แล้วแบงค์ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือแบงค์หมื่นนะ เพราะฉะนั้นก็เวลาใช้จ่ายอะไรแบงค์พันก็คือแบงค์สิบนะฮะ มันจะมีหลักๆอยู่ เอ่อ สามแบงค์ใหญ่ๆก็คือแบงค์พันก็คือสิบบาท แบงค์ห้าพันก็คือห้าสิบ แล้วก็แบงค์ร้อยก็คืออ่ะแบงค์หมื่นครับก็คือร้อยหนึ่งนะครับ ถูกนวดด้วยถ่ายเองด้วยมันลำบากก็เลยฝากคุณหมอบอกช่วยถ่ายให้หน่อยครับ
เนี่ยก็หมอเขาถ่ายอ่ะโอเคอยู่
นวดคอบ่าไหล่แล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ย แปดพัน คุณหมอเขาอ่านภาษาพม่า
นวดคอบ่าไหล่ นวดเท้า
อืม อืม
ราคา แปดพันบวกกับอีกหกพัน
นี่ นี่ผมเป็นพรีเซนเตอร์
คุณหมอจะไปตัดผมแล้วบอกให้เด็กมาช่วยถือกล้องให้หน่อย
โอเค
โอเคโอเค
ก็เอ่อวันนี้ก็มานวดที่ Pyin Oo Lwin ก็มีเอ่อ two boys เอ่อ มีน้องผู้ชายสองคนนะเขาก็มานวดให้เนี่ย เขาก็คิดราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ เอ่อ เป็นชั่วโมงอะทั้งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปตอนจ่ายตังค์ดีกว่าว่ามันเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้เขาก็บอกว่าเออ มา นวดนวด ก็บริการที่ไม่ค่อยเหมือนที่ประเทศไทยนะผมว่าก็เป็นบริการที่นวด ร้านก็เป็นร้านตัดผมนี่แหละแต่ว่าเปิดร้านนวดด้วย โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมขอขอถ่ายคนคนถ่ายนี่คนนี้นะ นะ
ใช่
What is your name อืม
อ่า my name ชดะ
เออโอเค
โอเค
โอเค นี่ครับ มานอนนวดอยู่นี่ <laughs> น้องคนนวดเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะจะทำอะไรของมึงนักหนาวะ มึงจะนวดหรือมึงจะ <laughs> อืม นี่
จะนวดหรือจะถ่าย
โอ้ย ดีจังเลยอ่ะ นี่
สองคนรุมบีบก็ต้องโอ้ยโอ้ย
อืม ที่มันดาเลย์ที่พม่า ที่ Pyin Oo Lwin เนี่ยนะครับก็ก็จะมีบริการแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย อืม อืม <laughs> ดีบางทีเราเดินมากๆแล้วอายุเยอะเนี่ยมันก็โอเคแหละครับมันก็นะ เออเออ เออ นี่ อืม โอ้ย มือเขาแรงดีจริงๆแล้วโอ้ย คือ เอ่อ การนวดเนี่ยมันก็ดีเนาะมันก็ผ่อนคลายแหละ อืม คือที่แขนผมเนี่ยก็โดนตัดเอาเส้นออกไปนะครับ ที่ขาก็เอาออกเส้นออกไปไปเปลี่ยนที่หัวใจ นี่
ครับท่านผู้ชมที่แขนซ้ายของผมก็ถูกตัดเส้นเลือดออกไปเอาไปต่อที่หัวใจ แล้วก็ที่ขาด้านขวาก็ถูกตัดเส้นเลือดออกไปนะครับ เพื่อเอาไปต่อที่หัวใจ ก็เลยเนี่ยนะครับก็ต้องมานวดมันก็ดีขึ้นนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้มากขึ้นนะครับ
ดีจังเลยอ่ะเขามีการรูดนิ้วให้ด้วย นี่เขาทำไงก็ไม่รู้อืม อืมเขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะทั้งหมดอ่ะ ก็ เขาคิดอยู่ประมาณสักหมื่นแปด ท่านผู้ชมหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาทประมาณร้อยเก้าสิบบาทอะเพราะหมื่นหนึ่งมันร้อยสิบเอ็ดบาทอะ หมื่นแปดเหรอ อืม เท่าไหร่คิดไม่ถูกแล้วอาทิตย์ว่าหมื่นละร้อยก็แล้วกันก็ประมาณ ร้อย
คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับหนึ่งร้อย ก็คือหนึ่งจาร์ด หนึ่งบาทก็เท่ากับร้อยจาร์ดนะครับ แต่ถ้าเราแลกที่สนามบินก็จะหนึ่งบาทก็จะได้ประมาณสักเก้าสิบห้าจาร์ดนะครับ ก็ต่างกันนิดหน่อยจากตลาดมืด เอาเป็นว่าจะแลกตลาดมืดหรือแลกสนามบินนะครับใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อัตราค่าเงินพม่าก็ถูกลงมากเลยครับ พูดง่ายๆ หนึ่งบาทเท่ากับร้อยจาร์ดนะครับ หนึ่งพัน ก็เท่ากับสิบบาท หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับร้อยบาทนั่นนะครับ ก็คิดง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องคิดมาก พกเงินไปเป็นปึกๆ <laughs> ไม่ใช่เยอะนะครับ <laughs> ก็สรุปนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เขาก็นวดได้ดีมากเลยทีเดียว ขอบคุณน้องๆเขามากเลยล่ะครับ ก็ขอบพระคุณเนี่ยมา มารุมนวดกัน <laughs> สองคนเลยล่ะครับ ส่วนคุณหมอก็ไปตัดผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพโฆษณาของน้องๆนะครับ ก็เป็นหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยที่พม่าสปามันดาเลนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ